ค่ะ ชื่อเด็กหญิงมัสพรเมืองไข่ค่ะ อนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ เลขที่เก้าค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงคริสต์มาสเป็นเวลาค่ะ คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้ สายใยจะเล่าผูกพัน พระเยซูบังเกิดใน รางยา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้ สายใยจะเล่าผูกพัน พระเยซูบังเกิดใน รางยา ขอบคุณค่ะ